Yeah. Sounds good. We fly here.
เฮ้ยก้าวันนี้อากาศดีจังเลยนะโอ้ยเย็นอ่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงล่ะ
เฮ้ยแกทำไมโง่จัง ไม่รู้จริงอ่ะ
จริงสิ
เอ้ยบรรยากาศน่ะมันเป็นออกปัจจัยสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะแก แล้วก็บรรยากาศอ่ะปรับอุณหภูมิให้เหมาะกับโลกด้วยแก แบบเป็น ให้สิ่งมีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ได้อ่ะ ป้องกันรังสีไวโอเลตด้วยแก แล้วก็ไม่ให้อนุภาคต่างๆ ที่ตกมาจากนอกโลกลงมาสู่โลกเราอ่ะแก
จริงเหรอ
จริงดิ นี่คือปัจจัยสำคัญย่ะ
ค่ะสำหรับการแบ่งชั้นของบรรยากาศนะคะ บรรยากาศก็จะมีอยู่ 5 ชั้นนะคะ ชั้นที่ 1 คือชั้นโทรโทสเฟียร์ค่ะ สูงจากพื้นดินประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ เป็นชั้นที่มีบรรยากาศมีความแปรปรวนมาก ลมมรสุมต่างๆเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คืออยู่ในชั้นเนี้ยค่ะ ส่วนชั้นที่ 2 นะคะสตราโทสเฟียร์ค่ะ สูงจากพื้นดินประมาณ10 กิโลเมตรถึง 50 กิโลเมตรค่ะ เป็นชั้นที่บรรยากาศเบาบาง มีเมฆน้อย เครื่องบินเนี่ยจะบินอยู่ภายในชั้นสตราโทสเฟียร์ค่ะ มีแก๊สโอโซนสูงมากที่อุณหภูมิ 25 เอ้ยที่ ความสูง 25 กิโลเมตรอะค่ะ ช่วยดึงดูดรังสีอัลตราไวโอเลต ส่วนชั้นที่ 3 นะคะ มีโซสเฟียร์ค่ะ สูงจากพื้นดินประมาณ 50-80 กิโลเมตรค่ะ อุณหภูมิเนี่ยจะลดลงตามความสูงค่ะ
ชั้นที่ 4 ชั้นโทรโมสเฟียร์ อยู่สูงจากพื้นดิน 80-500 กิโลเมตร และ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นอย่างรวดเร็วช่วง 80-100 กิโลเมตร ส่วนชั้นที่ 5 ชั้นเอ็กโซสเฟียร์ อยู่สูงจากพื้นดิน 500 กิโลเมตร บรรยากาศ เบาบางมากจนถือว่าชั้นนี้ไม่ใช่บรรยากาศ
จริงเหรอแก
จริงดิ
อืม
โอเค
การแบ่งชั้นบรรยากาศโดยใช้สมบัติทางอุตุนิยมวิทยาเป็นเกณฑ์นะคะ
เขารวยแล้วแต่เขา
1. บริเวณที่มีอิทธิพลของความฝืดจะอยู่สูงจากพื้นดินประมาณ 2 กิโลเมตร 2. โทรโพสเฟียร์ส่วนกลางและชั้นบน 2 บริเวณนี้จะมีอุณหภูมิลดลงตามอย่างสม่ำเสมอตามระดับความสูงที่เพิ่มขึ้นค่ะ 3. โทรโทสเฟียร์อยู่ระหว่างชั้นโทรโทสเฟียร์และสตราโตสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ เป็นชั้นที่ใช้อุณหแบ่งเหมือนสตราโทสเฟียร์คือใช้อุณหภูมิเป็นเกณฑ์ 4. ชั้นนอกสุดของบรรยากาศคือชั้นที่อยู่เหนือสตราโตสเฟียร์จนถึงขอบสุดบนของบรรยากาศเลยค่ะ
S I S A R Sister S I S Sister Sister.
Hey, 참 이상해 정말 strange. 이런 적 없었는데 널 볼 때마다 다 두근두근 떨리는 게 When I see your face
เฮ้ยแก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแกวันนี้บรรยากาศดีจังเลยเว้ยโอ้ยแย่นะ
บรรยากาศ
อีปิ่ม
เฮ้ยแก
เดี๋ยว เกือบดิ
เฮ้ยแก
ว่าไงกัน
บรรยากาศ
แบบสงบสุข
เฮ้ยแก
ไปมาบ๊ายบายค่ะ